คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
ครับสวัสดีครับ อำพร ยูทูบ คลิปนี้ก็มารีวิว เป็นโรงสีสามลูกหินในพี่น้องเด้อ ราคาตั้งไว้อยู่ หกหมื่นบาทพี่น้อง พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผม ก็มาเบิ่งรายละเอียดของ โรงสีและอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง นี่ก็เป็นกระบะข้าวเปลือกนะครับ กระบะข้าวเปลือกก็เป็นสภาพ ดีๆเด้อพี่น้อง พี่น้องยัง สภาพพร้อมใช้งานอยู่ครับตะแกรงก็ยังดีๆครับผม เป็นเสากระเพาะเหล็กนะครับ นี่ครับ เสากระเพาะหนาหกนะครับ เสากระเพาะเหล็ก โค้งเหล็ก พี่น้อง พิกัดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมพี่น้องสนใจโทรเข้ามานะครับเด้อ สภาพยัง ดีๆอยู่ครับบ่หุผุบ่พังนะครับบ่ผุบ่สอดบ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์แต่ละสิ่งแต่ละอันนี่ ยังดีๆอยู่ครับ เป็นเครื่องมือแรกครับออกมาจากโรงงานเลยครับติดตั้งจากโรงงานเลย ผมก็พยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเท่าที่ สิถ่ายได้นะครับ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกด Subscribe พี่น้องกดติดตามนำแน่พี่น้องกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆหน้าจอของท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นมอเล่สายพานนะครับเป็นมอเล่สายพานสอง สองตัวนะครับเนาะ นี่ครับเป็นมอเล่สายพานนี่ครับ มีอยู่สองตัวครับ หลังจากที่ผมให้รายละเอียดพี่น้องแล้วผมก็สิให้พี่น้องไปฟัง เสียงเครื่องนะครับก็สตาร์ทเครื่องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ลูกหินนะครับก็เป็นลูกหินยี่สิบ สี่ นะครับหินนอนหินจานก็ยี่สิบสี่นะครับ และหินนอนตัวหนึงก็ เป็นหินสิบแปดครับผม ครับพี่น้องครับ ก็จากนี้กลับมา ฟังเสียงเครื่องนะครับการทำงานของเครื่องครับผม ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ